ดิฉันนะตั้งเป้าไว้ว่าอะไรรู้ไหมจะไม่ดูแล้วหมอดูอ่ะ
เออ
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะอ่ะหมอดูก็เคยบอกว่าอูคนนี้ใช่เนื้อคู่อะดี
อ่า
แล้วพอมันไม่ใช่ฉันก็บอกต่อไปนะกูจะไม่ดูแล้วบอกแล้วไงกูจะไม่เชื่อดวงกูจะไม่เชื่อดวง
เออเออเออคนพนันนะคุณ
แม่ตอกแตกอะ
แม่ตั้งแต่เขาบอกจริงๆเลยว่าแบบฝรั่งเศสคือฝรั่งเศสแล้วเนี่ยคือเร็วๆนี้แม่นมาก
โอ้ เอาอย่างนี้เลยนะอ่ะเราฉันต้องเล่าอ่ะเนาะ
เออ
แล้วแบบนางก็บอกว่าเธอเก็บมาเล่าที่นี่ เพราะว่าอยู่ด้วยกันคือตอนนั้นอ่ะเราถ่ายเวกอัพชนีสองเซตกันแล้วก็แบบอ่ะอ่ะไปห้องยายกันละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นคุณนายจักรจันทร์ก็มาแล้วก็ทำให้ฉันได้รู้จัก
เออเออ
พี่ตอกแตกเอโปแม่ตอกแตกอะไรอย่าง
แม่ตอกแตกแม่ตอก
เออ
งี้
แต่ว่าวันนั้นมันคืออย่างงี้เพราะอยากดูดวงความรักส่วนฉันอยากให้
เออ เออ
เออ
ให้แม่ตอกแตกดูดวงเรื่องตั้งศาลพระภูมิ
ไม่แต่คือก่อนหน้านั้นอ่ะดิฉันตั้งเป้าไว้ว่าอะไรรู้ไหม จะไม่ดูแล้วหมอดูอ่ะเพราะ
เออ
เออ
ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะอ่ะหมอดูก็เคยบอกว่าอูคนนี้ใช่เนื้อคู่อะดีแล้วพอมันไม่ใช่ฉันก็บอกต่อไปนะกูจะไม่ดูแล้วกูจะแบบดูแบบเชื่อมั่นในตัว
เออ
คือปณิธานมันยิ่งใหญ่
เอง อันนี้ทานยิ่งใหญ่ตอนนี้บอก
เออ
ฉันอยากดูอ่ะแล้วพอพอมีคนพูดว่าเฮ้ยอยากดูนี่หนังแม่นนะนู่นนี่อ่าอ่าอ่าเอ็น
อ่า โดนกระเทยฉีดยาโดนกระเทยฉีดยา
มีหนึ่งเรื่องมีอยู่หนึ่งเรื่องว่ะ
ฉันฉันก็เอ็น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 แล้วก็แบบรอรอรอเอ้ยดูด้วยดิดูด้วยดิเออพอดูเสร็จ
เอ อ
นางก็ดูแล้วบอกว่า เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะ
อืม
แล้วบอกหรอใครตื่นเต้นนิดๆแล้วนางก็ถามเอาเอาอเมริกาหรือยุโรปฉันก็เลยบอกว่าเอายุโรปนางก็บอกว่า
ใช่ใช่
น่าจะฝรั่งเศสนะแล้วเราก็บอกว่าไม่เอาอ่ะเอาอังกฤษได้ไหม
เออไปเรื่องเยอะไปเลย
อยากมีแบบเออเผื่อไปเที่ยวอังกฤษไป
เออ
เอ
มีบ้านอยู่อังกฤษหรืออะไร
อ
เออเออ
อย่างเงี้ย แล้วแล้วฉันก็บอกว่าไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบฝรั่งเลยแล้วแต่แต่มันตลกตรงที่นางพูดว่าแบบ
แต่ก็ เออ
น่าจะฝรั่งเศสแล้วอีนี่คิดว่า
เออ
ฝรั่งเศสมาไงวะเข้าใจปะ
อะไรกันจะเชื่อมโยงกับจุดนั้นได้วะอย่างนี้ถูก
ใช่
เออ
ไหม
ขายบาเก็ตหรือเปล่า
เออ
ครัวซองหรือเปล่าเจ้าของ
ขายโคซองหรือเปล่าเออ
อะไรที่มันจะวนโคจรมาเป็นคนฝรั่งเศสได้อะไรเงี้ย
รอบนั้นรอบนั้น รอบนั้นคุณนายตอกแต่เขาเขาบอก timing ด้วยป่าวะ
พูดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีเข้ามาแล้วเชื่อไหมหลังจากนั้นอาทิตย์เดียว จริง เอางี้แต่พอรู้ว่าอาทิตย์หนึ่งมาเข้ามาปุ๊บเพื่อนแบบโทรมาแล้วแบบเป็นคนฝรั่งเศส อีนี้ก็จุกในใจแล้วก็ไม่บอกใครเพราะว่าเดี๋ยวแบบ บอกแล้วไงกูจะไม่เชื่อดวงกูจะไม่เชื่อดวงทุกอย่าง
เออเออเออคนเหนือดวงคนเหนือดวงหนึ่ง
ทุกอย่างมันต้องตามตาม ความจะน่าจะเป็นอย่ามาแบบเป็นเพราะว่าดวงมีคนพูดแล้วเราแบบไปอินตามดวงแล้วเดี๋ยวมันพังไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันก็แบบเออไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนแบบมีวันหนึ่งที่แบบเริ่มหันไปมองแล้ว
เอ อ เออ
หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ฉันก็เลยรู้สึกว่าอะเกมละพังละ
เออ
พังละกู
บอกแล้วเรื่องของเรื่องก็คือนางก็เลยโทรมาโทรมากรีดใจบอกว่ายาย
ก็คือรอ confirm เติมอี
เออเออ
ดีแล้วว่าแบบเออมันได้ว่ามันใช่แล้วมันแบบเป็นการคุยกันแล้วแบบเออได้ก็เลยแบบ
เออ ใช่ โทรมากรีดแล้วบอกว่าโอ้ยที่คนพนันนะคุณ
แม่ตอกแตกอะ
แม่ตั้งแต่เขาบอกจริงๆเลยว่าแบบฝรั่งเศสคือฝรั่งเศสแล้วเนี่ยคือเร็วๆนี้แม่นมากโดยที่นางลืมไปเลยว่าวันนั้นน่ะ
โอ้
คุณนายต๊อกแตกอ่ะเขาพูดกับฉันเหมือนกันว่า
ว่า
ไม่เห็นเลยจ้ะ
แล้วนี่บอกไม่เห็นเลยเหรอแบบลางๆมีเข้ามาไหม
ไม่เห็นเลย
ฝั่งหนึ่งเฉลิมฉลองฝั่งหนึ่งหดหู่
ก่อน
อะไรที่อะไรที่เป็นจุดที่แบบว่าโอเคแล้วคุยไปประมาณนึงแล้วแบบ
เออพอแม่
โทรไปกรี๊ดกับยายดีกว่าอะไร
แม่ แม่ไม่เคยคุยกับฝรั่งเลยไง
เอออะไรมัน
เออ
แล้วไงอ่ะแม่
ทำให้เราแบบโอ้โหมันใช่เลย
เป็นไง
ก็มีช่วงหนึ่งที่คิดว่าแบบโหมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจนเขาแบบ
เออเออ
ก็ผ่านไปแบบเกือบจะปีนะอะไรเงี้ยเขาก็ให้แบบขออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืม
แต่เราก็ยังรู้สึกว่าแบบอ่ะดูไปก่อนอีฉันก็เคยมีประสบการณ์
อ่า
อืมอืมอืม
เอออย่าเพิ่งมั่นใจอะไรมากมายอย่าเพิ่งกระตกกระตากเดี๋ยวมันไม่ใช
เออเออเออ
มันยังทลายปมไม่ได้เท่าไหร่
เออ่ อย่าเพิ่งตกตาก
เออ
เออ
เดี๋ยวเจ้าปอก
เอออย่าเพิ่งตกตากเออก็คือแบบพูดตรงๆนะถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบ
ปอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะหมา ชัวร์หรือ confirm
ชัวร์ขนาดให้แหวนแล้วอะไรเรายังไม่แบบ กูจะไม่ใส่เพราะครั้งที่แล้วกูเคยใส่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแบบ
อ่ะ
เออ
กูจะไม่ทำโน่นกูจะไม่ทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่มันแบบ
อ่า
บอกให้เราแบบรู้สึกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆจนวันหนึ่งมันเออมัน
อืม
เออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เราก็ถามตัวเองย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าถ้าวันข้างหน้า เรา มันมันเกิดมีอะไรไม่ดีขึ้นมาเราจะโทษตัวเองเราจะเสียใจกับการตัดสินใจนี้ไหมพอเราคิดว่าไม่นี่คือ
ค่ะ
เออ
ช้อยที่ดีที่สุดนะตอนนี้ที่เราเลือกแล้วว่าคนนี้
อืมอืมอืม
ก็ไป
นี
ก็ลุยต่อ
่เลิศจะตายดูสิ